การใช้เลข 8 ปิดท้ายในเบอร์มือถือส่งผลอะไรบ้างกับชีวิตผู้ใช้
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ ก่อนที่จะไปฟังว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับคัดเลือกนำเบอร์มาวิเคราะห์ในรายการวันนี้ ขอให้ทุกท่านกด Subscribe กดกระดิ่ง YouTube sim789 Official ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการคลิปใหม่ๆกันค่ะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกนำเบอร์มาวิเคราะห์ในวันนี้คือคุณอัชรา เพศหญิง อายุ 50 ปี อาชีพขายพระและวัตถุมงคล เบอร์มือถือที่ใช้มี 2 เบอร์นะคะ เบอร์แรกคือหมายเลข 0xx 9933893 ใช้งานมา 7 ปีค่ะ และเบอร์ที่ 2 หมายเลข 0xx 0668827 ใช้งานมานานกว่า 10 ปี อยากทราบว่าทั้ง 2 เบอร์นี้ควรเปลี่ยนหรือไม่ คุณไก่ขอบอกแบบนี้นะคะว่าเบอร์แรกส่งผลให้ผู้ใช้บ้าพลัง ใจร้อน อารมณ์แปรปรวน มีวาจาดุดัน ซึ่งไม่ส่งผลดีเลยด้านการเงินก็หาเงินเก่งก็จริงค่ะ แต่เก็บเงินไม่อยู่ สุขภาพก็ต้องระวังเรื่องของกระดูก เส้นเอ็น ระบบสืบพันธุ์ โรคหัวใจ และโรคเกี่ยวกับสายตานะคะ ส่วนเบอร์ที่ 2 นะคะ ส่งผลให้ผู้ใช้มีปัญหาเรื่องการเงินหนีไม่พ้นคำว่าหนี้สิน ความรักมักไม่สมหวัง มีปัญหาบุคคลที่ 3 มากวนใจเสมอ ถ้าอยากให้ได้โอกาสดีๆ มีชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เปลี่ยนเบอร์ใหม่ดีกว่าค่ะสำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องของการใช้เลข 8 ปิดท้ายในเบอร์มือถือ ไม่ว่าเลขด้านหน้าจะร้อยเรียงอย่างไรก็ตาม แต่หากปิดท้ายเบอร์สุดท้ายที่เลข 8 จะส่งผลให้ผู้ใช้มีปัญหาด้านการเงิน เงินรั่ว หาเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ ออกหมดไม่เหลือเก็บ นอกจากจะไม่ส่งผลให้ผู้ใช้ร่ำรวยแล้ว ยังส่งผลให้ผู้ใช้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เป็นคนเจ้าอารมณ์ ซึ่งเบอร์ไหนที่ลงท้ายด้วยเลข 8 ถือเป็นเบอร์เสียนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือ และศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim789.com ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 กดไลค์แฟนเพจ sim789.com ข้อที่ 2 แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim789.com เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่าสองสิ่งในชีวิตที่ไม่ควรทำคือการทำโดยไม่คิดกับมัวแต่คิดและไม่เคยลงมือทำการจะประสบความสำเร็จได้เกิดจากการที่ลงมือทำนะคะ คุณไก่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสำเร็จอย่างที่ตั้งใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย